สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับซึ่งในวันนี้ครับ ทางด้านของ เอ็น บี เอ ในฤดูกาลปกตินี่ก็ถือว่าปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับจบสิ้นในฤดูกาลปกติปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แล้วครับก็มีการประกบคู่กันเรียบร้อยแล้วครับในรอบ เพลย์ออฟ กับรอบ เพลย์อิน นะครับซึ่งวันนี้ครับก็จะมาสรุปกันให้ฟังนะครับว่าทั้งสายตะวันตกกับสายตะวันออกเนี่ยใครจะไปเจอกับใครบ้างนะครับมาเริ่มต้นกันที่สายตะวันตกกันก่อนนะครับสายตะวันตกนะครับตอนนี้ในรอบ เพลย์อิน เนี่ยอันดับที่เจ็ดเจอกับอันดับที่แปดนะครับนั่นก็คือทางด้านของ New Orleans Pelicans จะเจอกับ แอล เอ Lakers คู่นี้ถือว่ามันแน่นอนครับระดับห้าดาวแน่ครับใครชนะนะครับอันดับที่เจ็ดอันดับที่แปดระหว่าง Pelicans กับ Lakers เนี่ยจะเข้ารอบ เพลย์ออฟ ในฐานะทีมอันดับที่เจ็ดนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับในรอบ เพลย์อิน นะครับก็จะเป็น Sacramento Kings นะครับเจอกับทางด้านของ Golden State Warriors ใครชนะนะครับก็จะไปเจอกับผู้แพ้นะครับระหว่าง Pelicans หรือ Lakers นะครับซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับคือถ้าเป็นไปตามที่สื่อคาดเนี่ยนะครับทางด้านของ Lakers น่าจะอาจจะเข้าเป็นอันดับที่เจ็ดก็ได้นะครับส่วนทางด้านของ Warriors เนี่ยอาจจะเข้าไปเป็นอันดับที่แปดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งถือว่ามันแน่นอนและคือนะครับถ้าใครชนะนะครับในอันดับที่แปดเนี่ยก็จะมาเจอกับทางด้านของ Oklahoma City Thunder นะครับซึ่งถือว่ามันจริงๆนะครับส่วนนะครับอีกคู่นะครับ matchup ใน Playoff นะครับก็จะเป็นทางด้านของ แอล เอ Clippers ครับเจอกับทางด้านของ Dallas Mavericks ซึ่ง Clippers กับ Dallas นี่ถือว่าเป็นคู่ห้าดาวจริงๆเลยแหละครับอีกคู่นึงครับก็จะเป็น Minnesota Timberwolves นะครับจะเจอกับทางด้านของ Phoenix Suns คู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักคู่แค้นคู่เดือดกันเช่นเดียวกันนะครับส่วนนะครับอันดับที่สองนะครับก็จะเจอกับอันดับที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือจะเจอกับ Pelicans หรือทางด้านของเลเกอร์เลยครับซึ่งตามคาดก็อาจจะเป็นเลเกอร์ซึ่งถ้าเลเกอร์เจอกับเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยนะครับในรอบเพลย์ออฟเนี่ยถือว่าโหดแล้วก็มันแล้วก็เรียกเรตติ้งได้แน่นอนเลยครับส่วนทางด้านของสายตะวันออกครับสายตะวันออกครับเพลย์อินในอันดับที่เก้านะครับกับอันดับที่สิบก็จะมาเจอกันก็คือจะเป็นชิคาโกบูลนะครับจะเจอกับทางด้านของแอตแลนตาฮอคส์นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับในเพลย์อินก็จะเป็นฟิลาเดลเฟียเซเว่นซิกเซอร์จะไปเจอกับทางด้านของ ไมอามี่ฮีทนะครับซึ่งผู้ชนะนะครับระหว่างซิกเซอร์หรือฮีทจะเข้ารอบเพลย์ออฟในฐานะทีมอันดับที่เจ็ดนะครับส่วนผู้แพ้ก็จะรอเจอผู้ชนะ ของอันดับเก้ากับอันดับสิบนั่นก็คือชิคาโกบูลหรือแอตแลนตาฮอคส์นะครับซึ่งอันดับที่แปดเนี่ยก็จะมาเจอกับนะครับทางด้านของทีมบอสตันเซลติกทีมอันดับที่หนึ่งของลีกในปีนี้เลยนะครับซึ่งถือว่าน่าสนใจมากครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับในเพลย์ออฟก็คือจะเป็นทางด้านของ คลิฟแลนด์คาวาเลียนะครับจะเจอกับออร์แลนโดแมจิกทีมที่กำลังร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของมิลวอกกี้บัคส์นะครับจะไปเจอกับอินเดียนาเพเซอร์นะครับและก็ในสายล่างนะครับนิวยอร์กนิกส์ซึ่งเข้าป้ายเป็นอันดับที่สองนะครับจะไปเจอกับอันดับที่เจ็ดนั่นก็คือจะเจอกับทางด้านของซิกเซอร์หรือไมอามี่ฮีทแน่นอนนะครับซึ่งถือว่าการประกบคู่นี้มันแน่นอน เอ็น บี เอ Play-in นะครับจะเริ่มในวันพุธนะครับพุธกับพฤหัสส่วน Play-off จะเริ่มกันในวันเสาร์นะครับซึ่งถือว่ามันแน่นอนครับรอชมกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการมาวิเคราะห์แล้วก็อัปเดตข่าวสารมาเรื่อยๆนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fifteen, thirteen, Portland back in front. LeBron turning the corner. He made Jusuf Nurkic.